เรามีความฝันอีกความฝันหนึ่งที่มันอยากจะโตขึ้น เรามาโดนประสบอุบัติเหตุ เออ มันมันก็เหมือนกับว่าเป็นการตัดรอนเราไปแล้ว คิดว่าตัวเองจะไปทำอะไรอะทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่มีเงิน ไม่มีรายได้ แต่ว่าพอเรามาเขียนนิยายอะ เรามีรายได้จากมันแล้วกลายเป็นรายได้หลัก ตอนนี้รายได้มากกว่าสามีอีกประมาณนี้ สวัสดีนะคะ ชื่อกัญภัคยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อโชนามปากกาคือเงาจันทราสีหมึกและเฟยเทียนค่ะ ตอนนี้ก็มีผลงานอยู่ก็คือเรื่องฉินเซียว เมื่อฉันกลายเป็นสาวน้อยชาเขียวในนิยาย ผลงานที่จบไปแล้วก็มีซูเหยา เมื่อฉันกลายเป็นแม่เลี้ยงผู้โหดร้าย และขวัญชีวาคุณแม่สุดแกร่งค่ะ ตอนที่เป็นรองผู้จัดการปั๊มเราทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ บางวันนี่ถึงห้าทุ่ม ยังไม่ได้กลับเลย เพราะว่าบางทีไม่มีพนักงานเด็กเติมน้ำมันไม่มีอ่ะเราก็ต้องเข้าไปช่วยไปเข้ากะแทนเขาแต่ว่าตอนที่พี่เรียนเสริมเนี่ยพี่คิดจะไปสอบกพ เออพี่ก็เลยจะมาเรียนปวชเพิ่ม ตอนพี่เรียนจบแล้วอะวันที่พี่จะคิดจะไปรับวุฒินั่นแหละ คือวันที่พี่โดนรถชน เรามีความฝันอีกความฝันหนึ่งที่มันอยากจะโตขึ้น เรามาโดนประสบอุบัติเหตุ เออ มันมันก็เหมือนกับว่าเป็นการตัดรอนเราไปแล้ว ผ่าตัดมาถึงสองครั้ง ครั้งแรกจากอุบัติเหตุรถชน ใส่เข่าเทียม พอมาครั้งที่สองเนี่ยเรายังมาลื่นล้มอีก ในการผ่าตัดครั้งที่สองอะค่ะหมอเขาบอกว่าห้ามล้ม ห้ามกระแทก คนเราขาปกติดีๆยังลื่นล้มได้เลย แล้วก็พี่อะที่ขาไม่ดีอะใส่เหล็กตั้งแต่เนี่ย ต้นขาจนถึงหน้าแข้ง แล้วเข้าเป็นเข่าเทียม พี่ก็เลยมองว่า แล้วฉันจะไปทำอะไรที่มันจะระวังตัวเองได้ขนาดนั้น ก็เลยเขียนตัวหนึ่งเพื่อหารายได้ เขียนได้คือกำไร ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้มานานแล้ว แรกๆนะ เรามีแค่โทรศัพท์ เราก็ใช้โทรศัพท์ มันไม่ได้ลงทุนนะ มันคือใช้จากความคิดของเรา จากจินตนาการของเรา สั่งสมจากประสบการณ์อ่านของเรามา พี่ก็เลยทำเลย ตอนที่เขียนเรื่องขวัญชีวา พี่ก็เขียนได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่เอาชีวิตส่วนหนึ่งเอาจากชีวิตแม่มา จากญาติพี่น้องของแม่ คนรอบตัวมาก่อนเลย เพื่อที่จะเอามาเขียนในเรื่อง ผลตอบรับจากนักอ่านคือค่อนข้างดี เพราะว่าเขาบอกว่าพอไม่ซ้ำใคร คิดว่าจะเป็นแค่นิยายทำสวนธรรมดา พี่ยังคิดในใจอยู่เลยบอกว่า ขายได้คือกำไร ถ้าขายไม่ได้ก็ช่างมันเราได้ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้ว ก็มีคนซื้อ จนถึงสิ้นเดือนมีเงินเข้า หกพันสี่ร้อย เฮ้ย มันมากกว่าค่าน้ำค่าไฟที่เราคิดไปอีก คือดีใจมากเลยอะพี่เคยได้มากสุดจากเด็กดีเลยก็ เจ็ดหมื่น กว่าบาท พี่มีในสิ่งที่อยากมีเพราะนิยาย พี่อยากซื้อรถ พี่ก็มีแล้วจากนิยาย จากคนที่ คิดว่าตัวเองจะไปทำอะไรอะทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่มีเงิน ไม่มีรายได้ แต่ว่าพอเรามาเขียนนิยายอะ เรามีรายได้จากมันแล้วกลายเป็นรายได้หลัก ตอนนี้รายได้มากกว่าสามีอีกประมาณนี้ พอเรามาหารายได้เองได้ เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องไปขอ ไม่ต้องไปรออะไรแล้ว เพราะว่าเฮ้ยเราทำได้แล้ว มันเป็นความภูมิใจของเราขึ้นมาเลย มันเลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้เราก็แฮปปี้กับชีวิตของเราดี เราก็พยายามมองคนที่โดนตัดขา แต่ของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ ถึงแม้จะมันจะเป็นเข่าเทียม แต่เราก็ยังมีเข่า ถึงแม้เราจะเดินไม่เหมือนเดิม แต่เรายังเดินได้ เราก็เอาตรงนั้นนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เราด้วย